เท้าความจากตอนที่แล้วนิดนึงนะครับถึงเรื่องราวแล้วก็ความต้องการของนักวิชาการคนหนึ่งที่มีความสนใจในเรื่องราวของมังคุดจนพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมหาชนกันเป็นที่เรียบร้อยก่อตั้งเป็นรูปร่างของบริษัทแล้วจนปัจจุบันนี้เป็นบริษัทมหาชนที่ชื่อว่า Asian Phytoceutical จำกัดนะครับซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์พิเชษฐ์นะครับซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ท่านเป็นประธานกรรมการจากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับอาจารย์ครับ
เอ่อเริ่มวิจัยตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว
เริ่มธุรกิจค่ะ
เริ่มธุรกิจ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
อ่ะก็ตอนนี้ก็ห้าสิบเจ็ดก็ยี่สิบ
ห้าสิบเจ็ด
ยี่สิบหก
หกปี
ปี
อาจารย์คะหลังจากที่อาจารย์ยอมรับความล้มเหลวของเครื่องสำอาง
ครับ
แต่มาประสบความสำเร็จในผลิตภัณฑ์ที่จะลดหน้าท้อง
ครับ
นะฮะ ปัจจุบันนี้ธุรกิจของอาจารย์เนี่ยนะคะ จากมังคุด ซึ่งอาจารย์ถือว่ามังคุดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณน่ะ
ครับ
มีคุณกับอาจารย์เองและมีคุณกับประชาชนด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม
อาจารย์มีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนเท่าไหร่
ครับ คือจากจากรายได้ที่เรามีมากขึ้น
ค่ะ
จากความสำเร็จที่เราทำผลิตภัณฑ์มังคุดเนี่ยไอ้ส้มแขกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ พบว่าการตลาดของเราจะต้องมั่นคงยั่งยืน เพราะฉะนั้นเราต้องมีหน่วยการตลาดของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตั้งตั้งบริษัทที่ทำการตลาดคือ Asian Life นะขายตรง
อืม
เพิ่มเติมจากไอ้สิ่งที่เราส่งให้คนอื่นเขาขาย
ครับ
นะครับ จากตรงนั้นเราก็พบว่าเราเราเริ่มสัมพันธ์กับผู้บริโภคหรือผู้ที่นำผลิตภัณฑ์ไปสู่ไปสู่ผู้บริโภคด้วย
อืมอืม
เราก็เข้าใจถึงความรู้สึกของเขาว่าเขามีความเดือดร้อนมีความพยายามมีอะไรต้องการอะไรนะครับ
มีความต้องการอะไรอ่า
เลยเกิดเกิดความรู้สึกว่าเอ๊บริษัทเราเนี่ย <coughs> ถ้าหากว่าเราต้องการทำให้กับคนส่วนใหญ่ได้ คนเหล่านี้ที่ช่วยเราเขาจะเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
อ่า
ครับ
ก็เกิดความรู้สึกว่าเออเราน่าจะเอาบริษัทของเราซึ่งประสบความสำเร็จพอสมควรเนี่ยเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ แล้วให้เขาไปส่วนร่วมในการถือหุ้นตรงนี้ด้วยนะครับ
อื มไปเป็นแหล่งทุนตรงนั้นแหละ
นี่ ครับ ครับและนี่คือคือจุดแรกนะฮะจุดแรกที่ที่เอาบริษัท
ครับ
Asian Phytoceutical ซึ่งตอนนั้นไม่ใช่ชื่อนี้นะครับเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับด้วยหวังว่าเมื่อเข้าไปแล้วเราจะมีผู้ที่ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ของเรานะเข้ามาช่วยร่วมจำหน่ายนะครับ
ครับ อืม
โอเคสิ่งที่สิ่งที่พบก็คือว่า เข้าไปแล้วการที่เราจะสื่อให้เขาเข้าใจในเจตนารมณ์ของเราไม่ง่าย ไม่ง่ายเพราะเขาจะไม่เข้าใจว่าเออเราทำเนี่ย เเราไม่ได้หวังว่าจะใช้เขาให้เป็นประโยชน์กับเราเท่านั้น
ครับ
เขาจะต้องได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับต้องต้อง
นะครับ
บอกเลยว่าเจตนาของการมีตลาดหลักทรัพย์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในโลกนั้นเนี่ย ก็คือการเปิดโอกาสให้คนที่ มีทุนน้อยมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่
อืม
ครับ
ครับ
นะเพราะว่าการที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เงินไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้าน แต่ว่าการที่มีตลาดหลักทรัพย์จะทำให้คนที่มีเงินไม่มากมายสามารถชี้ได้ว่าเนี่ยบริษัทฉัน
ใช่ครับ
ถึงแม้เราจะถือหุ้นจุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์
<laughs> อ่า
ครับ
ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าของ
ครับ
เพราะอย่างน้อยเราก็มีใบหุ้นแสดงเป็นหลักเป็นฐานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการสมประโยชน์แบบวินวินนะฮะก็คือว่าผู้ที่เอาธุรกิจเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจะได้ระดมทุนเพื่อจะขยายตลาดให้โตขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แต่เมื่อมันโตขึ้นตรงนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาถือหุ้นก็ได้ประโยชน์ด้วยหนึ่งเป็นเจ้าของสองได้เงินปันผล
อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเงินปันผลที่ได้จากการเข้าตลาดหลักทรัพย์นั้นเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ถ้าหากว่าไม่ได้ซื้อหุ้นผิดเนี่ยนะครับก็จะได้ดอกผลมากกว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยที่จะได้จากธนาคาร
<laughs> ครับ
เข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ใช้ชื่อว่า แอปโก
ครับครับ
เอ พีซีโอ
พี ซีโอ Asian Phytoceutical
อ่า ฮะ
Public Company Limited อาจารย์แต่ว่าตอนที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเรามีเงินของเราอยู่เยอะเลย เราไม่ต้องการ
อ่าแน่นอนต้องมีทุนของเราสิ
ไม่เรามีเงินเหลือ ไม่ได้ไปเพื่อระดมทุนเนี่ยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่เข้าไปเพื่อจะสร้างแบรนด์ว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นหวังว่าสิ่งที่เราทำจากการวิจัยพัฒนาของเราไปสู่ตลาดตลาดโลกด้วย
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีเป็นเป็นบริษัทที่มีบรรษัทภิบาล
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ได้จุดนั้นนะครับ
ซึ่งก่อนท่านอาจารย์ได้มาหลายๆปีนะฮะ ไม่ว่าจะเสียภาษี
ฮะ
ไม่ว่าจะทำธุรกรรมอะไร
<laughs>
ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
แสดงความโปร่งใสตลอด
ถ้าเราสามารถพิสูจน์
ครับ
นะฮะ financial achievement ผลสำเร็จทางด้านการเงิน
อืม
ครับ
นะฮะ มันก็เป็นประโยชน์กับผู้ที่ถือหุ้น
ใช่
ครับ
และในที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องของการได้เงินมาทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยปริยาย
ครับ
นะครับมันเกิดขึ้นโดยปริยาย
ครับ
เพราะว่าการที่เราเติบโตขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เราก็จะสามารถขยายธุรกิจได้อย่างเช่นตอนนี้ของอาจารย์เองเนี่ยนะครับ
อ่า
เงินที่อาจารย์มีอยู่เยอะจากการทำธุรกิจมาก่อนกับแล้วก็ขนาดที่หุ้นที่เข้าไปเพียงไม่กี่บาทแล้วตอนนี้เป็นสามสิบบาทเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
<laughs> เป็นบริษัทที่มีผล
มัน
ประกอบการ มีข่าว มีเอ่อรูปแบบของการประกอบธุรกิจ แล้วมีรายได้ต่อหุ้นเติบโตมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะอาจารย์
นี่ไงแล้วพอถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้ business expansion หรือการขยายธุรกิจของอาจารย์เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของผู้ถือหุ้นมาก
อืม ครับ
ครับ
จากการที่เป็นเจ้าของบริษัทหนึ่งที่มีสินค้าเพียงไม่กี่ตัว
อืม
แต่ตอนนี้เขาจะเป็นเจ้าของศูนย์นั่นเจ้าคือเขาจะมีว่าอาจารย์มีศูนย์แล้วนะตอนนี้
<laughs>
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะอ่าเห็นว่า ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถ้าเราใช้ให้เป็น
ครับ
นะฮะเข้ามาซื้อหุ้นที่ถูก
อืม
ทางเนี่ยนะฮะ
มีพื้นฐานที่ดี
อ่าไม่ได้คิดเข้ามามองตลาดหลักทรัพย์เป็นบ่อนที่จะมาเล่นการพนัน
ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
เราก็จะได้ประโยชน์อย่างนี้แหละนะหนึ่งเราได้เงินปันผลชัดเจน
ครับ
อืม
สองก็คือว่าเราจะมีความภาคภูมิใจในการเห็นการเจริญเติบโตของบริษัทที่เราถือหุ้น
ของหุ้น
ครับ
อ่า
ครับ
อืม
ใช่ครับแต่ความสำเร็จที่แท้จริงของคุณต้นก็คือว่า สิ่งที่เราหันกลับไปพัฒนามังคุดเนี่ย มันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งตอบ ปัญหาสุขภาพ ของคนได้หลากหลาย
อ่า
อืม
ก็เกิดเป็นศาสตร์ของการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับ
เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ของการดูแลสุขภาพ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพูดเป็นสโลแกนของเราณปัจจุบันนี้นะครับมันก็เกิดความภาคภูมิใจในในกลุ่มพวกเราละนะครับว่าสิ่งที่เราทำนะนอกจากว่าจะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติแล้วยังจะช่วยคนมากเลย
อือฮึ ครับ
ถูกต้องครับ
คนที่เขาอยู่ในองค์กรของเราผมว่าเขานี่คือสิ่งที่อยู่ในใจ
อ่า
อือฮึ
สิ่งความสุขของเขาในการทำงานตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นณจุดนี้
ครับ
ผมก็ยังเลยนึกต่อไปว่า ในขณะนี้ เมื่อกี้เราพูดถึงการเจริญเติบโตของบริษัท เรา สองปีแปดเดือน บริษัทของเราโต หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสองปีแปดเดือน
อืม
กำไรเยอะมาก
ครับ
ผมก็เลยความรู้สึกคิดว่าเราอยู่ในตลาดทรัพย์นะฮะเราบอกว่าเป็นบริษัทมหาชน มหาชนของเราคือใคร
อ่า
คนที่อุปการะคุณให้บริษัทเจริญเติบโตคือใครคือผู้บริโภคนะฮะ
อ่า
ที่บางคนอาจจะมีปัญหาบางคนก็อาจจะเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้มีปัญหา
อ่าดูแลสุขภาพ
แต่นั่นน่ะเขาคือผู้ที่เอากำไรมาให้กับเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้กำไรตรงเนี้ย เราน่าจะผันไปให้กับเขา
อ่า
ซึ่งเขาเนี่ยอยู่ในฐานะลำบากก่อนที่เขาจะมาซื้อของเรานะฮะ
อืมอืม
ในความรู้สึกก็คือว่าเราน่าจะให้เขาได้ผลกำไรตรงนี้ซึ่งมันเยอะเหลือเกิน
ด้วยการเป็นเจ้าของหุ้น
ใช่ครับไม่ใช่ให้กับให้กับคนที่เข้ามาเพียงเพื่อต้องการกำไรจากหุ้นของเรา
อ่า
โดยไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ของเราเลย
อ๋อ อันนั้นเป็นนักเก็งกำไร
อ่าอันนี้ก็มันก็จะเป็นต้องมีในตลาดนะครับ
อ่า แต่อันนี้เป็นผู้บริโภคโดยตรง
ครับ
คือคนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็มีทุกรูปแบบ
ครับ
นะคะบางคนก็คือเป็นคนมาเล่นพนันอ่าต้อง
ครับ
อืม
ยอมรับ บางคนก็เป็นนักเก็งกำไรไม่ถึงขนาดเล่นการพนัน
ครับ
ครับ
แต่บางคนนั้นมาด้วยศรัทธาในผลิตภัณฑ์นั้นๆ
ใช่
ครับ
นะฮะ
เป็น stakeholder จริงๆ
ครับ
อ่าคือเขาเป็นคนที่เชื่อในผลิตภัณฑ์นั้นๆอาจจะเป็นผู้ที่ใช้เองหรือมีคนใกล้ชิดใช้แล้วเมื่อเขามีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์นั้นเขาก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าผลิตภัณฑ์อย่างดีที่ดีอย่างนี้เนี่ย
อาจารย์ ครับ อืม
บริษัทที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้ต้องเติบโตอย่างแน่นอน
ซึ่งเป็นกลุ่มที่อาจารย์เน้นมากๆด้วย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ครับคือคือการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างได้ประโยชน์เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในไม่ใช่ในในประเทศไทยเท่านั้น
ใช่ไหม ครับ
ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์เราใช้ในต่างประเทศแล้วมีผู้แทนจำหน่ายเยอะแยะนะครับ
ไปถึงไหนบ้างฮะ
สิงคโปร์นี่ตั้งศูนย์มะเร็งเลยนะครับ
สิงคโปร์ อ่า
มาเข้าประเทศจีนนะ
จีนไปมาแล้ว
จีนนะ เข้าไปแล้วได้ใบอนุญาตแล้ว
อ่า
ยุโรปหลายประเทศอย่างเงี้ยแล้วกัน
อยู่หลายหลายประเทศนะ
อ่ายุโรปไปมาก่อนแล้ว
เอเชียนี่เกือบหมด
เวียดนามก็ไปแล้ว
กำลังจะตั้งศูนย์เร็วๆนี้
โอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นกำไรมันจะไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นผมก็เลยเห็นว่า
อ่า
มันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องตั้งแอปโก้ให้เป็นบริษัทมหาชนร่วมสร้างโดยมหาชนและร่วมรับผลประโยชน์โดยมหาชน
ครับ
นะครับ
อืม
คืออยากให้คุณผู้ชมทราบงี้ครับว่า แอปโก้ในขณะนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบ แต่ผลิตภัณฑ์อันหนึ่งนะฮะที่ถือว่าเป็นกุศลอันใหญ่หลวงกับผู้คนนั้นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานั้นยืนสภาพสมดุล ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องถือว่าการที่เราดูแลสุขภาพไอ้ เรื่องของภูมิคุ้มกันให้เราสมดุลนั้นเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ เพราะถ้าเกิดว่าเรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายสมดุลแล้วเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่เบียดเบียนเรา หรือถ้าเกิดเรามีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก่อนเนี่ยมันก็จะทุเลา มันไม่ได้ทุเลาเพราะว่าเรากินยา แต่มันทุเลาเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราได้รับการปรับตัวให้เกิดมีความสมดุลขึ้น และในที่สุดเนี่ยชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่มีคุณภาพ และการที่ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ทำได้อย่างนี้นี่เอง จึงทำให้แอปโก้โตวันโตคืนเป็น พันเท่าตัวอะไรทำนองลักษณะอย่างนี้ แล้วก็หุ้นของแอปโก้เองนั้นก็เป็นหุ้นที่มีการเติบโตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย อันนี้เนี่ยต้องเรียกว่า เพราะว่าผลิตภัณฑ์จากแอปโก้นั้นสร้างคุณค่าให้แก่ผู้บริโภคได้อย่างแท้จริง และคุณค่าที่ว่านั้นก็คือการมีสุขภาพดี ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตครับ
ครับ
ครับ ก้าวต่อไปครับอาจารย์
ก็ ก้าวต่อไปแหละครับผมก่อนที่จะก้าวต่อไปต้องบอกว่าผมจะก้าวต่อไปได้ด้วยความสบายอกสบายใจอย่างยิ่งถ้าหากว่าผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
นะครับมันจะให้เกิดไอ้สิ่งที่ปณิธานที่ผมตั้งไว้มันสมบูรณ์เลย
ครับ
นะครับ
เข้ามาด้วยศรัทธา
เข้ามาด้วยศรัทธาครับแล้วก็เชื่อว่ามันดีไปฝากแบงค์หลายสิบเท่าแน่นอนนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นเจ้าของแล้วก็ท่านก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของท่านเอง
อือฮึ ครับ
นะฮะแล้วเมื่อท่านใช้แล้วดีก็แนะนำเพื่อนๆให้มีสุขภาพดีขึ้นด้วย
อืม
เมื่อองค์กรอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นองค์กรที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่มีภาวะเสี่ยงจากการที่มีนายพิเชษอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> ซึ่งผมตระหนักดีอยู่ตรงนี้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็คงต้องไปแต่บริษัทที่เราสร้างขึ้นต้องอยู่ถ้าเรามีสมาชิกที่เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นอยู่สักร้อยหมื่นคนสองหมื่นคนคนกลุ่มเหล่านี้คือผู้บริโภคนะครับแล้วผม คร่าวๆผมประเมินไว้ว่าถ้ามีแค่หมื่นคนเนี่ยแอปโก้เนี่ยโดยทางจากการเกื้อหนุนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะเราจะกำไรสอง สองร้อยเจ็ดสิบล้านบาทต่อปี นะครับ
อืม
แล้วถ้าหากว่ามันเพิ่มขึ้นมาล่ะ
ครับ
นะมันจะเพิ่มขึ้นมาแน่ๆแหละ
อืม
ไอ้ตอนนี้คือว่าความมั่นคงยั่งยืนแท้จริงนะครับไม่จำเป็นต้องไปมีนายทุนเข้ามาร่วมหรือยังไงทั้งหลายแหละ
อืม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 
ไอ้ถึงตรงนั้นน่ะถือว่าเราถึงหลักใจของเราแหละ
ครับ
นะครับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งก็ภาคภูมิใจเมื่อเราสามารถสร้าง สิ่งที่เราวิจัยพัฒนาแล้วเกิดเป็นอุตสาหกรรม เกิดเป็นบริษัทมหาชนที่ร่วมสร้างโดยมหาชน
ครับ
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 เพราะฉะนั้นต้องอทบทวนกันให้ดีนะครับว่าธุรกิจของแอปโก้นั้นเนี่ยเริ่มต้นจากเจตนารมณ์ทางด้านวิชาการ ในการที่จะค้นคว้าสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจากนั้นก็มีการพัฒนาเป้าประสงค์ขึ้นมาต่อว่า เมื่อเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะค้นคว้าทางวิชาการได้แล้วใหญ่จะให้มันจบอยู่เพียงแค่การขยายองค์ความรู้ทำไมไม่เอาองค์ความรู้ที่ขยายไปนั้นเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับซึ่งในที่สุดแล้วมันก็เกิดกระบวนการเชิงพาณิชย์ขึ้นก็คือ commercialization ก็ทำให้มีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งทำให้คนนั้นเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเมื่อมีการขยับมาจากวิชาการสู่การให้ประโยชน์ผู้บริโภคก็มาสู่การให้ประโยชน์แก่ผู้ซึ่ง มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในบริษัทนั่นก็คือว่าเข้ามาเป็นเจ้าของเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตไปเรื่อยๆและเมื่อเปิดเป็นธุรกิจนี้มันจะเกิดประโยชน์หลายด้านเอาล่ะถ้าเรามองในเชิงทุนนิยมก็แปลว่าเราได้ประโยชน์ทางด้านการเงินแต่ถ้าเรามองในเชิงสังคมก็คือว่าเราได้ประโยชน์ในการภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท เป็นเจ้าของของบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์แก่ ผู้คนทั้งโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นและมันจะมีอะไรที่น่าภาคภูมิใจกับการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ธุรกิจอันเป็นประโยชน์กับมวลมนุษยชาตินั้นมีการเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม ครับวันนี้ต้อง
ครับ
นะครับ
กราบขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับต้น